ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้บ่าวแอมสิพามาเบิ่งเพิ่นเลี้ยงต่อครับ เพิ่นเลี้ยงแนวใดน้อ สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งครับ ติดตามเบิ่งนะครับเด้อ ครับผม
ครับ
นำไปครับพี่
ครับ ต่อครับ ต่อไปหาจะให้หน่อยๆ
เดี๋ยว
ครับ มาเลี้ยงไว้
โอ้ เข้าท่าเนาะ นี่ฮังหนึ่งนี่ นำไปครับผม
ครับ นะครับ
สิบ่ตอดผมบ่ล่ะหึ
บ่ครับ บ่ไปชวนทางมันบ่
โอ้ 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 ครับ ครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ผมค่อยๆ ย่างก่อน ผมก็ย้านคือกัน
ครับ
ผมบ่ค่อยอันนั้น จักฮังล่ะครับพี่
โอ้ เป็นสิบครับ
โอ้
เลี้ยงไว้หลายหม่องอยู่ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว ยันเพิ่ง ใจเย็น ใจเย็น
ครับ
ยันเพิ่งย่างไปได้ โอ้ ใส่นี่ โอ้ นี่ได้ฮังหนึ่งครับผมนี่ เบิ่งนะครับท่านผู้ชม ผมขยายให้เบิ่งก่อน โอ้ย ฮังใหญ่เติบตัวนี่ ไปหามาแต่จังไหนล่ะครับนี่ คือหลายแท้
โอ้ย นำป่า นำนี่ล่ะครับ นำเลาะน้ำเลาะมูลเลาะนี่ล่ะครับ
โอ้ หาอำเลาะมูลนี่บ่ครับ
ครับ หามาแต่ฮังน้อยๆ ครับ
โอ้ย พี่ฮังใหญ่ครับ คุณนะ เอาหยังให้มันกินครับนี่
เอาพวกเศษเนื้อเศษปลานี่นะครับ เดี๋ยวไปหากินธรรมชาติ
ครับ ไปหากินธรรมชาติบ่ครับ
ครับ หากินผักกินหญ้าไป
คุณ โอ้ ขายฮังเท่าไหร่ล่ะครับนี่
เป็นบ่ได้ขายแล้วครับ แต่พอไปเลี้ยงไว้เบิ่ง
โอ้ ครับผม ครับผม ฝีมือดีเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ครับ นี่สิพาผมไปไสเนาะครับบัดนี้
หาเลาะพุ้นแล้วครับ มูล ไปเบิ่งแม่น้ำมูลครับ หาหน่อ โอ้ หน่อไม้เลยนะครับ ของป่าครับ
โอ้ อาหารป่าเนาะครับเนาะ
อาหารป่าครับ
โอ้ สุดยอด สุดยอดครับ ครับ ครับ ไป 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 ครับ ติดตามเบิ่งนะครับเด้อ พุ้นน่ะ มีแต่ฮังใหญ่ๆ โอ้ย ไปเบิ่งหน่อไม้บาดนี้ ครับผม มาแต่เบิ่งต่อแล้ว นายพรานเพิ่นก็สิพามาเลาะบุงหาหน่อไม้ หาพายเรือครับผม หาบักหอยเพิ่นว่าซั่น สิได้บ่ ติดตามชมเบิ่งนะครับผม นายพรานเพิ่นกำลังลงไปเรือครับผม เลาะบุงเลาะมูลเท่านี้แหละครับผม นี่นะครับ กอหน่อไม้ มีหน่อบ่หน่อ ป่าหน่อไม้ครับแถวนี้ หน่อไม้หลายคักครับผม คนหาก็หลายคือกันล่ะครับพี่น้อง เรือจอดเทียบชานชาลาล่ะครับ น้ำกำลังขึ้นครับผม ฝนตกดีหลาย
เดี๋ยวครับ น้ำเต็มเลยครับ
เออ วิดน้ำออกจากเรือก่อนครับผม คือคักแท้ล่ะ เมื่อยลงมาจักเทื่อครับ <laughs> สา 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 เลาะบุงเลาะมูลครับผม หาอยู่หากิน วิถีอีสานบ้านเฮาครับ ถ้าติดตามชมเบิ่งครับ สิได้บ่นอ บ่ได้ก้อยบ่บักหอยนี่ กำลังออกจากท่าครับผมท่านผู้ชม ของป๋าเอฟบ่นอ พุ่นนะ เลี้ยงดัดฟาดเลย โอ้ คัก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 
ขี่ไปทางพี่นุ้ย เพิ่นขี่เบ็ดอยู่ ไปทางไหน หาลงเนาะ ได้หา
เข้าท่า เข้าท่า
สิไปกวนเพิ่นขี่เบ็ด
ไป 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 สิได้หรือบ่ได้หรอกครับท่านผู้ชมเอ้ย กำลังมาครับ พอได้กิน พอได้ก้อยอยู่ที่บักหอยก็ดี <laughs> แต่ก็ว่าบ่เคยพลาดนะเนาะ ว่าแถวเพิ่นบ่อ้าย ครับผม ครับผม พุ่น ข้ามฝั่งไปทางพุ่นเฮา ปลาพุ่นหลายคักว่าซั่น ซ้ำสิกินบักหอยเพิ่นว่า
ไอ้มักอาบน้ำมานี่เด้อครับ
โอ้ น้ำเพิ่นอาบคักใสคัก กว้างคักครับผม แม่น้ำ เลาะบุงเลาะมูลบ้านเฮานี่แหละครับผม อุบลครับผม แต่อยากสั่นๆ เลยเด้อ เรือมันโยกเยกโยกเยกอยู่ครับ กำลังสิดเบ็ดครับ กำลังสิดเบ็ดครับผมพุ่นนะ โอ้ แกงปลาดูบ่ โอ้ หมานบ่ครับ บ่ทันได้บ่ โอ้ บ่นะครับ เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้ ใจเย็นๆ
หมาน หมาน
อ่ะ ยามมองมันก็ดูพี่น้องเอ้ย ได้บ่ โอ้
โอ้ย มอง
บ่ถืก บ่ถืก ไป ไป ไปต่อ
เน่า
เน่าเบิดล่ะ โอ้ ถืก บ่มีไผมายาม โอ้
นั่นๆ ไปเบิ่งสิน่ะ เน่าอยู่
พุ่น พุ่น ไป
เน่าว่ะ
เออ ไป ไปหัวเรืออยู่ เน่า ปลามองก็ใส่ถิ่มเนี่ย
ใส่ถิ่มไว้แล้วบ่มายามเนาะ ได้หลายครับ ยามบ่เบิดใส่แล้วก็หลงหม่องครับพี่น้อง ท่านผู้ชมเอ้ย หลงหม่องที่ละบาดมันหลายหลาย
เน่าเบิดครับนี่
ฟูอ่องลองแองแลงเลยวะ
พู้นนะ
กำลังปิ้งพอดีเลยตัวนี้
จอดจำม่วง
บ่อยากกินปลาหรอกครับผม อยากกินบักหอย <laughs> หาหอยอย่างเดียวครับผม ก้อยหอย ก้อยหอยใส่มดแดงครับ
ยกขึ้น
ปลาค่อครับผม
นี่นะครับ มองผมเหรอครับ
<laughs> ปลาค่อครับผม ปลาค่อ โอ้ย เน่าเบิดละพุ่นน่ะ ท่านผู้ชมเอ้ย บ่มีไผมายาม เอ้ย พุ่นน่ะ บ่เอาหรอกครับผม ต้องการแต่หอย ไปต่อ หาหอยต่อครับผม มีบ่ นี่ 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 โอ้ สายบัวหลายคักครับผม โอ้ สายบัว
แกง ไปแกง ใส่ต้มใส่ปลากระป๋องก็แซ่บ
ไปต้มใส่ปลากระป๋องก็แซ่บคือกันเนาะครับเนาะ โอ้ พุ่น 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 พุ่นเด้ ฟูองลองแรงอยู่ทางหน้าพุ่น นายพราน
ครับ
พุ่น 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 มาเบิ่ง โอ้ กำลังงาม กำลังงาม เออ หน่วยบักใหญ่เลยครับท่านผู้ชม อีสานบ้านเฮาพอได้กินอยู่หรอกครับ บ่ได้หรูไป บ่ได้หรูไปหาอยู่หากิน สายบัว
เก็บ เก็บ เก็บ
ได้สายใหญ่ๆ เนาะ เออ
โอ้ ครับผม ตาย หนักกว่าเลย ขายนะเนี่ย
หอยนี่เฮ็ดหยังกินกะแซ่บเนาะครับเนาะ ต้มกะแซ่บคือกันเด้
ต้มจิ้มกินกับแจ่วครับ
ต้มจิ้มแจ่ว เฮ็ดแจ่วส้มนี่ โอ้ย เข้าท่าคัก
อันนี้นี่ ถ่ายเขาให้
เดี๋ยวเก็บใส่บัวกัน
อ่ะ เก็บมา
ของอร่อยตัว
ของมักบ่ครับ
โอ้ย ของแซ่บ โอ้ เดี๋ยว ของแซ่บ
หนุ่มละลี่นะครับนี่ครับผมหนุ่มละลี่
หนุ่มสวัสดีครับ มา
ติดใจจังหวัดอุบลครับผม
ฉันมาไกล
ติดใจสาวอุบล มาแห่เทียนปีเดียวบ่กลับเลย
มาแห่เทียนบ่กลับเลยวะ คัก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 
ฉันมาไกล มาไกลเหลือเกิน
ถ่ายจอ มันจะมี
เออ ผมจะไปทางจอกนะครับ โอ้ นั่นดิ นั่นดิ ครับผม ครับผม กินลงเลย พุ่นละเข้า ฟังพุ่นละบาดนี้ เลาะไปฟังพุ่นละ
เออ ก็จะได้
ได้บ่ละปลา
นี่ปลาสองตัว
โอ้ กำลังมาบ่ครับ
เออ มันจะมาหอด
โอ้ เข้าท่า เข้าท่า โอ้ เฮ็ด
ปลามาใส่
มาแต่หาหอยครับผม
โอ้
พอได้ก้อยอยู่ ครับผม มันหมานเด้อครับเด้อ
มันบ่เนี่ยแก็บ
ไป โอ้โห มีอาวุธนำตัวนี้ โอ้ย อาวุธก็มี ตาย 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 ตาย
ไอ้มา ไอ้มาของข้อได้นะ
คนบ่ธรรมดาตัวไอ้เหลืองนี่ พุ่นน่ะ โอ้ เฮ็ดหม่องนั่งดีเนาะครับเนาะ สุดยอด สุดยอด
มา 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 ลงมาเล่นพี่
ครับผม ครับผม เดี๋ยวผมสิไปทางหน้าก่อนครับ มันสิเป็นจังได๋ สิหมานบ่
เนี่ยหาไปไหนมาทีนี้
ครับผม สิหาไปนำจังซี่ล่ะครับ เลาะฟังไปจังซี่เนาะ โอ้
บ่ได้ก้อยอยู่ดอก หอยน่ะ มันมีหอยเน่าดอก
ครับ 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 ครับผม สุดยอดหลาย ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับอ้าย
อ้าว
ครับผม ครับ ครับ สวัสดีครับ
ไปลงไป
พุ่นนะครับท่านผู้ชม เบ็ดอ้ายเราเลี้ยงลัดฟาดเลย โอ้ย ปลานี่ก็เลี้ยงไว้ตัวนี้พุ่นนะ เอาแนวขันไว้อย่างดี หากินหมานคักเด้ อ้ายชายนี่ แน่นอน แน่นอนครับผม ครับผม แอมเลาะทุ่งครับผม บ่าวแอมเลาะทุ่งครับผม ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ครับ โอ้ย บรรยากาศดีครับ สุ่มเรา ครับ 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 ครับผม ได้พอได้ก้อยอยู่ครับ บักหอยครับผม ได้หลายเติบอยู่ครับผม เอาบ่หลายครับผม เอาพอได้ก้อย พุ่นนะ โอ้ นายพรานเฮาหมานคักพุ่นนะ แหน่ ไปก้อยเนาะครับเนาะ นายพรานเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม โอ้ย พุ่นนะ ใส่นายพรานหน่อย ปลาตัวฟักบัวพุ่นนะ โอ้ย สุดยอด สุดยอดครับผม หลายครับ เอาไปเฮ็ดหยังกินนี่ครับผมนี่ ฟักบัว
เอาไปผัดไปแกงส้มครับ
โอ้ย สุดยอด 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 ผมหอย ใส่กับก้อยหอยเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับคลิปนี้ ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับผม บ่าวแอมเลาะทุ่งครับผม สวัสดีครับ